เดี๋ยวนะคะ เก๋ก็จะมา เตรียมสารอาหารดีๆแล้วกัน ต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยเก๋ก็ อยากจะมีสารอาหารที่ดีนะคะติดบ้านไว้เนาะก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีอ่ะตัวไหนที่มันสามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้นะคะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบทำกับข้าวเอง อยากได้สารอาหารที่ครบ ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ชอบอะไรที่แบบสะดวกอร่อยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเก๋ก็เลยเจอนะว่าเป็นสารอาหารตัวนี้นะคะ ตัวโปรตีนเชคตัวนี้แหละ ที่เก๋กินมาแล้วนะคะ ปีนี้จะปีที่ 8 แล้วที่เก๋กินตัวนี้นะคะ คือมันดีมากแล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตเก๋มากเลยนะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบแบบทำกับข้าวหรือว่าไม่หาอาหารเองอะไรเองนะคะ ก็มีตัวนี้ติดบ้านไว้นะคะ โปรตีนสูงไม่มีไขมันนะคะ แคลอรี่ต่ำมากเนาะใส่น้ำเย็นไปนะคะ ก็คือน้ำเย็นเนาะอ่ะใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักตัวนี้นะคะ ใส่ไปนะนี่นะคะ ใส่ไปเลยนะช้อนที่1 2นะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้เลยตัวโปรตีนกาแฟนะคะ ตัวโปรตีนกาแฟนี้มีให้เลือกนะคะ ก็คือ2รสเนาะก็คือเป็นลาเต้กับมอคค่านะคะใคร เราก็จะใส่ไปเลยนะคะ2ช้อนนะคะ นี่ช้อนแรกนะคะ ใส่ไปเลย2ช้อนนะคะ ตัวโปรไบโอติกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ดีมากนะ เป็นจุลินทรีย์ดีนะคะ เราเอาไปไว้ไล่จุลินทรีย์มิตรดีในร่างกาย แล้วก็ทำให้การดูดซึมเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเก๋ก็จะเติมไปนะคะ1ช้อนนะคะมันนี้นะคะ ช้อนหนึ่งนะ ใส่เข้าไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมปิดฝานะเขย่านะ แค่นี้เองนะคะ บอกเลยว่าแก้วนี้เก๋จะได้นะคะ โปรตีนคือสูงถึง 25 กรัมเลย แล้วก็ตอบโจทย์คนที่ไม่ค่อยมีเวลาหาอาหารที่มีประโยชน์ทานนะคะ